เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง หนึ่งใน ที่แววคน
ให้มันดังๆหน่อย
ให้ใจดำเฮียนได้แต่เพียงคนยอมเสียที่ที่จงได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบห้ามไม่เพราะควรเรียมนุษย์สา
ดังๆหน่อย
พูด ทุกเวลาเป็นบิดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกบกมัวมัวและลองเหล่า เฮา เรียกว่าผีสิง ทำผิดจิตประวิงแด่นาซีนำรัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกถ้าทุกที่ควร หวงควาย
ดังๆหน่อย
ไอ้ใจสูญเสียได้ก่อนตัวตายก็สมัยที่เกิดมาแล้วเชิญเอ้ย
เวลานะเวลาเขาท่องก็ต้องท่องพร้อมเขานะ เซนทีเซน แม่รักลูกไอ้ซีเซน
แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก
มันมีทำนองสนอเลยเว้ย
คนอื่นสักเหมือนแต่ ไม่แอนเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนล้างแม่ ไปแต่ตัว
ไป
แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพาว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะ ก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนักจงหันใจ
ตรง
นางกอดจูบลูบหลังและสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวด
ได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ
มันถูกไหมเนี่ย
เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้ามท่าเกวียน จะจัดเพียงใจขาดอนาจใจ
ไอ้รุด
ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล
เออเฮ้ยไม่ได้
สะอื้นร่ำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา
เฮ้ยยายการ
เหลียวหลังยังเห็นแม่ แล
โอ้เสียงหวานไหม
แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เป่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
โอ้จบแล้ว ต้องให้มันมี อะไรวะเอื้อนหน่อย ให้มันเหมือนกับอะไรสลินทิปอยู่อ่ะนั่นเขาพาเอื้อนตลอดพอไม่มีสลินทิปปั๊บไม่เอื้อนเลย